ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะฮะก็ไม่ใช่แขกรับเชิญนะเพื่อนผมเองนะฮะก็ชื่อจ๊อบจ๊อบนะฮะ ก็คือเป็นคนที่ PVP เก่งสุดๆยอดนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับผม โอเคเราก็มาเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับ ในซีรีส์1ซีรีส์นะฮะแล้วก็ EP แรกนะฮะโอเค อ่ะมา โอเค ตัดต้นไม้ โอเคมีไก่น้อยด้วย ตอนนี้ก็อัดคลิป แหลกๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่แหลกมากหรอกฮะ ก็พอได้นะฮะ ชึบ โอเค เพื่อนอีกคนหนึ่งฮะไม่มานะฮะก็ไม่รู้เป็นไรฮะ ไปไหนไม่รู้นะฮะติดเกมมั้งนะฮะ แต่ตอนนี้ก็นะครับ โอเคเราจะเอาชีวิตรอด ไปเรื่อยๆนะฮะจนบ้านใหญ่ขึ้นนะฮะ เราจะเอาไม้แต่เอาแต่ไม้นั่นนะฮะ ไม้นี่นะฮะ ไม่เอาไม้นั่นนะฮะ ไม้ <laughs> โอ้โหสรุปมันไม้อะไรอันนั้นนั่น เราจะไม่เอา ไม้ลายขาวดำนะฮะเพราะว่ามันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีเสียงรถเสียงลาบ้างนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยชอบตัดต่อเท่าไหร่เพราะว่ามันยุ่งยาก นะครับ ในการ ตัดต่อนะฮะตัดต่อนานด้วยนะครับ ตัดต่อนะก็ แค่ทำปกคลิปก็ปาไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดจริงนะฮะตอนนี้ก็ทุกคนอาจจะไม่แหลกเนาะโอเค ก็อาจจะไม่แหลก จะมืดแล้วแหลกหน่อยนะฮะ โอเคเราทำขวานแล้วทำ ดาบ โอเค เดี๋ยวเราต้องหา เอานี่มานะครับผม โอเค เดี๋ยวลืมอะไรปะวะลืมตัดไม้ จะมืดแล้วโอเค รู้แล้ว เดี๋ยวตัดแป๊บ <coughs> โอเค โอ้ my god ทำไมตัดลึกด้วย แปะ เดี๋ยวเอาทางขึ้นให้ เออ <laughs> What the fuck อะไรวะ โอเค เดี๋ยวต้องตัดคลิปแป๊บนะฮะ หรือไม่ตัดดี ไม่ดีกว่า ทำต่อเลย มั้ง โอเค ไม่มีอะไรฮะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ รู้สึกมืดเนาะ โอเคนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ด้วยนะฮะ กดไลค์ไว้เป็นกำลังใจนะฮะ โอเคนะฮะ ตัดไม้ต่อแล้ว ครับ นะฮะ ก็ปรับให้คุณปรับแสงซะนะครับ มันมืด เปิดมอน <laughs> What the fuck โอเค เปิดแล้ว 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 เปิดแหลก เปิดแล้ว โอเค โอเค ผมไม่มีอะไรพูดแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้ว ตัดไม้เพิ่มเติมดีไหม ตัดไม้เพิ่มเติมดีกว่า โอเค ผมจะทำเกี่ยวกับการสร้างสรรค์นะฮะ สิ่งที่แบบสุดยอด ตัดแต่ต้นไม้อย่างเดียว เพราะว่าตัดที่อื่นแล้วมันไม่มีอะไรตัดแล้ว โอเค แค่ว่าค้างนะตอนนี้ครับ ค้างมาก มาแล้วก่อน สเกลิตัน ว่า ผี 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 ด้วย ผีฮะ ผี จอตกใจมั้งเนี่ย สงสัยกำลังแบบฮึกเหิมอยู่มั้ง ไม่รู้ฮะ ฮึกเหิม แบบรู้สึกอยากตีนะฮะ <laughs> รู้สึกอยากตีนะฮะ รู้สึกอยากตีขึ้นมานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมทำที่นั่นให้แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บ อ้าว ทำแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขุดดินแป๊บ ขุดดินแป๊บ โอเค จะขุดดินแล้วนะ นี่ไง เจอแล้ว What the hell มี hell มียังไง ค่อยก็บ่มีตังได้ ถ้าหากเธออยากจะกินจุบ ก็กินเข้าไป เพราะว่าเธอนั้นมีแต่จู ไม่ใช่แล้วสด ถูก แล้ว ที่เธอเลือกเขา กูมองไม่เห็น แป๊บหนึ่งนะ กูมองไม่ เห็น โอ้เย กูกดยากจุงโทรศัพท์กูกาก ปล่อยมือ แลกชิบหาย ยอมแลกเพราะว่าเธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปตำด่ากันไม่ใช่ละสัตว์ ผมเอานี่เผาแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม้นี้ผมเผา ดีที่สุดแล้ว โอเค ทำตูด แล้ว โอ้จอบทำอะไรวะเนี่ยโห ดูดิ เหมือนแบบ เหมือนอะไรสักอย่างอะ เหมือนนักที่แบบ นักขุดมืออาชีพอะ <laughs> นะโอเค โอ้ย เนาะ นะ ผมตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผม เปิดนี่ให้โชค โอเค เปิดแสงไฟให้ จากแสงเทียนตะวันส่องแสงเงินแสงทองหาน้อยจังเลยโอ้โหตกไปนี่แทบตายหาเนี่ย ตูดแล้ว โอ้โห ดูดิ เหมือนนักขุดมืออาชีพอะ ดูดิ โห ขุดไม้มหาศาล <laughs> จะขุดลึกไปไหนวะ โอ้ขุดเยอะไป นี่เป็นผมเนี่ยผมไม่ขุดแบบนี้นะผมขุดแบบเป็นบันไดอะโหดูดิ ขุดแบบดิจิตอล โหขุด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  ผมนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยผมนี่ไม่ทำอะไรวะเขามีอะไรทำแล้วเราเป็นอะไรเราทำอะไรดูเขาทีนี้โอ้โหเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว โอเคเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วตรงไปนี่แทบตายหาเลยเนี่ย โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคแต่ยังไม่จบนะเท่านี้นะฮะ ก็ ตอนละหลายหลายนาทีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเอาแสงจากเทียนใส่ โชกนี่ จัดไปชุดใหญ่ไปก็พริบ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  ต่อเลยพี่น้อง ต่อเลยพี่น้อง ไม้หล่น ไม้หล่น What the fuck แป๊บหนึ่งขอลงไปข้างล่างแป๊บเอาไม้ ขุดต่อฮะ นี่ขุดได้ไงวะเนี่ยฮะ ยัง เช้าแล้วใช่แล้วเช้าแล้ว yes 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 ตะลุยโลกเลย เดี๋ยวผมขอทำไม่นั่นแบบ ทำ กันบังที่กันบังอ่ะ แบบเป็นที่กันบังอ่ะประมาณนั้น ก็เป็นบ้านสุขสันต์ของเรา <laughs> บ้านเก่าแก่นะฮะ เป็นบ้านที่สุดยอดนะ อ้าวปิดเลยครับปิดตายนะฮะ สุดยอด เย็ดโดเจอ หมู่บ้าน NPC นะสุดยอดเลยนะฮะโอ้โห นี่ ทำมาหากินได้เลยนะ ยอดสุดยอด สุดยอดเลย แถวนี้มีอะไรแดกวะ มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย สุดยอด